ครับผมสวัสดีครับ ครับยินดีต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ช่องพงศักดิ์ Channel ครับ ครับสวัสดีพี่น้องเอ่อใช้ยูทูบตอนค่ำนะครับ เอ่อนี่ก็เป็นภารกิจการ ขนย้ายรถคีบครับ จากอู่ซ่อมนะครับ หลังจากที่ได้ย้ายมาทำการเช็คระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการย้ายจากรถ สไลด์นะครับ เนื่องจาก รถคันนี้จะได้เอาไปลงอยู่ ไกลพอสมควรครับอยู่ที่อำเภอน้ำอูนจังหวัด สกลนครนะครับ ซึ่ง ปรากฏว่าเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่า รถคีบค่อนข้างจะกว้างกว่ารถสไลด์นะครับ เฮ็ดให้เกิดในลำบากครับ ครับตอนนี้ก็เป็นภารกิจในการ ขนถ่ายใส่รถหกล้อนะครับ หกล้อฮิโน่ ซึ่งซ้ายขวานะครับก็จะเว้นอยู่ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ค่อนข้างจะฟิตนะครับ ซึ่งภารกิจก็ค่อนข้างจะลำบากครับ มีทั้งฝนตกประมาณนะครับก็ทำการย้ายย้ายรถคีบขึ้นจากรถสไลด์นะครับ เพราะว่ารถสไลด์ก็ไม่สามารถบรรทุกไปได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักรถรถคันนี้อยู่ประมาณเจ็ดตันนะครับ เป็นรถคีบโคมัสุ พี ซี เจ็ดสิบห้านะครับณตอนนี้ก็เป็นช่วงนะช่วงสุดท้ายนะครับ เก็บ ขนย้ายนะครับ จากรถสไลด์นะครับ รถสไลด์ก็เป็นอีซูซุร้อยห้าสิบนะครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยห้าสิบนะครับ ซึ่งรอบแรกนะครับก็ทำการ ย้ายขึ้น รถสไลด์นะครับก็ ปรากฏว่า ล้อฝั่งซ้ายนะครับค่อนข้างจะเอียงนะครับ เป็นรอบแรกรถเกือบอ่าจะ พลิกลงรถสไลด์นะครับ แต่ว่าก็ค่อยๆขยับออกนะครับ ก็เนื่องจากว่ารถสไลด์นะครับ มีความอ่าแคบกว่ารถคีบนะครับ ก็เลยต้องการ เอาขึ้นรถสไลด์รอบแรกนะครับ แต่ว่าก็ใส่ ไม้ท่อนรองนะครับ เป็นไม้ยูคานะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันจะ อ่าขนย้ายไกลบ่ได้ครับ ก็ได้จำเป็นต้องย้ายจาก รถสไลด์ขึ้นใส่รถกล่องนะครับ ซึ่งเป็นรถหกล้อนะครับหกล้อกล่องทั่วไป แต่ว่าจะเป็นหกล้อส่วนยาวนะครับ ซึ่งรถคีบคันนี้ครับก็จะเอาไปประจำการอยู่ทางสกลนครนะครับ อำเภอน้ำอุ่นนะครับ อยู่ประจำร้านซื้อใหม่ครับ นี่ก็จะขึ้น รถหกล้อครับ ฮีโน่ห้าร้อยครับ อาจจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ขับรถสไลด์ก็วิ่งออกนะครับหลังจากที่ติดยุ่มกันพัดมือนะครับ เอาขึ้นตั้งแต่ แปดเก้าโมงครับตอนนี้ก็จะประมาณเวลาสองทุ่มกว่านะครับพอเด็ด ผลใหญ่นะ ได้นะครับ ก็ ปัจจัยหนึ่งก็มาจากฝนตกนะครับแล้วก็ล้อ รถหกล้อที่เป็นรถกล้องนะครับ ติดภารกิจลงของอยู่นะครับ ก็จะเดินทางมาถึงนะครับ สำหรับรถหกล้อครับก็ได้แผลนะครับเป็น ตัวฝาท้ายขาดนะครับ อ๋อบ่ขาดครับแต่ว่า มีรอยเอ่อ เล็กขันหักนะครับ ซึ่งคนขับก็ต้อง ใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะ เสี่ยงนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อแมคโครตัวนี้มันจะเป็นแมคโครที่บ่แม่นมุงกีนะครับ จะเป็น มือคีบนะครับ การค้ำดินมันจะบ่ค่อย ดีเหมือนกับเอ่อตัวบุ้งกีนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถโยกเยกได้นะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้ครับรถค่อนข้างวิ่งหลายนะครับเป็นเส้น ขอนแก่นโพนทองนะครับ ถนนสองเลนนะครับรถค่อนข้างจะหลาย อ่านี่เป็นการม้วนแขนนะครับ เพื่อไว้ติดสายไฟติดต้นไม้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็เดินทางค่อนข้างไกลๆครับ อำเภอนี้เอ่อนิคม อำเภอนิคมน้ำวนครับจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็ ก่อนก็ทำงานอยู่ที่ อำเภอดอนจันทร์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ว่ารถคันนี้ก็มีปัญหาเรื่องระบบน้ำมันครับก็ได้ทำการมา ลงไว้ที่ร้านสร้างครับทำการไล่ระบบมาครับระบบน้ำมันครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไล่ไปครับใช้เวลาไล่อยู่ประมาณสามหมื่นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับเรียบร้อยครับผมการ ขนย้าย รถคีบจากรถสไลด์นะครับขึ้นรถหกล้อกล่องนะครับ ค่อนข้างจะ ทุลักทุเลนิดนึงครับ ทั้งเหยียบฝนตกนะครับ เพื่อนรถค่อนข้างจะมึนนะครับ ครับคลิปนี้ครับเก็บภาพบรรยากาศการขนย้ายรถคีบนะครับจากรถสไลด์ขึ้นรถกล่องครับเก็บมาฝากครับ จะได้ก็ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กด เอ่อเป็นกำลังใจทั้งช่องพงษ์ศักดิ์ Channel ครับคลิปนี้อำลามาจากฝ่ายประกาศนะครับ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 ผมครับ